สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Cash ก็จะพาทุกคนนะคะไปแกะกล่องนี้เลยค่ะ เครื่อง IPL นะคะกำจัดขนแล้วก็ยิงเลเซอร์นั่นเองค่ะ เป็นของยี่ห้อปารินนั่นเองนะคะ ไม่ได้รับการสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะ มาดูกันค่ะว่าครั้งแรกที่แคชจะแกะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ผลของการใช้มันรู้สึกยังไงนะคะ ไปดูกันเลย มาแล้วค่ะมาแกะกล่องด้านในดูกันเลย อันดับแรกที่เราจะเห็นนะคะก็คือถุงผ้า <laughs> เพราะว่าตัวเครื่องที่แคทซื้อเนี่ยจะเป็น Gen 2 Emerald Green นั่นเองนะคะ ก็เลยจะได้เป็นสีเขียวมานะคะ ซื้อตัวเครื่องสีเขียวเขาจะมีอยู่2สีเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นสีดำกับสีเขียวนะ แต่ไม่รู้มีสีอื่นไหมนะคะ ส่วนกล่องเล็กๆนี่คือจะเป็นหัว IPL หน้าใสนะคะ ที่ซื้อเพิ่มเข้ามา สิริโดยรวมราคาทั้งหมดเนี่ยนะคะ แคทซื้อแบบตัวเครื่องแบบนี้นะคะ 1 ตัวเครื่องที่สามารถกำจัดขนได้ที่เป็นแบบ body ก็คือร่างกายเราทั้งหมดอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นขนรักแร้ ขนขา ขนแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขนน้องนะคะ <laughs> แล้วก็ซื้อที่เป็นหัวหน้าใสเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็หมดไปประมาณ 2,100 กว่าบาทประมาณนี้นะคะ แล้วก็หัวหน้าใสเนี่ยจะยิงได้ประมาณ 999,999 ช็อต ก็ตีไปล้านช็อตอะเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวเครื่องตัวนี้ที่ยิงขนร่างกาย ยิงผิวใสของร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้อีกล้านช็อตนะคะ ตีไปล้านช็อตเลยขาดอีกช็อตเดียวเนาะ แกะเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีคู่มือการใช้ มีให้สแกน QR code ที่เป็นแบบว่าตัวการรับประกันตัวเครื่องนะคะ ซึ่งตัวเครื่องนี้นะคะ ที่ฟังมาจากไลฟ์สดเนาะ ที่เราแบบโดนตกโดย TikTok นี่นะ
จะเป็น
หัว IPL หน้าใสนะคะ สีเขาจะเป็นแบบ มันจะไม่เหมือนกันนะ สีมันจะเป็นสีแดงๆนะคะ แต่ถ้าเป็น IPL เกี่ยวกับตัวของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสีออกเหลืองๆนะคะ งั้นเนี่ยเวลาเอาไปยิง เพื่อนๆเอาไปยิง <laughs> เอาให้ถูกสีนะ ใช้ให้ถูกสีนะคะ ข้างในก็จะมี thank you card อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเปิดมาก็จะเห็นเป็นตัวเครื่องเลยนะคะ ตัวเครื่องที่แคทซื้อเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะ เป็น Emerald Green สีเขียวนะคะ แกะออกมาก็น้ำหนักก็คือไม่ได้หนักมากนะคะ แบบว่ารู้สึกว่าเบาด้วยซ้ำ แอบมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ก๊องแก๊งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ดูเนาะ ขนาดก็คือเท่ากับฝ่ามือเลยนะคะ ใหญ่พอสมควรนะ ก็จับถนัดมือเลยทีเดียว แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้ ก็ตัวเราจะต้องเสียบใช้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หนักหรือเนาะ
ด้านในก็จะมีแว่นตามาให้ แล้วก็จะมี ตัว โกนขนให้ใบมีดโกนให้โกนขนด้วยนะคะ คราวนี้เนี่ยมาดูคุณสมบัติของเขาบ้างเนาะ ที่แบบเราฟังมานะคะ อันนี้ยังไม่เคยลองใช้จริงๆนะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยมีความเข้มระดับแสงถึง 8 ระดับนะคะ แล้วก็มีโหมดที่สามารถกดยิงเองได้หรือเป็นช็อตๆเนาะ หรือว่าแบบเป็นโหมดอัตโนมัติเลยก็ได้นะคะ ที่แบบว่าให้เขายิงเองนะคะ สามารถเปลี่ยนหัวได้นี่อย่างที่เห็นนี่เลยนะคะ สังเกตให้ดีนะ มันคนละสีกันนะ เป็นหัว IPL นะคะ แบบหน้าใสหรือกำจัดขนนะคะ สามารถเปลี่ยนกันได้นะ ช็อตนะคะ ที่เราจะซื้อเนี่ยเราสามารถซื้อเพิ่มได้ถ้ามันหมดแล้วเราสามารถไปซื้อเพิ่มได้นะคะจำนวนช็อตเนี่ยให้มาก็ตีไปเลยล้านช็อตใช้ได้ประมาณ 10-15 ปีนะคะหน้าจอก็จะเป็น LCD นะคะบอกจำนวนช็อตที่เรายิงไปแล้วนะคะแล้วก็ได้รับมาตรฐาน FDA CE นะคะรับประกันเนี่ยเขาบอกว่า 6 เดือนหรือ 1 ปีนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็จะมีแถมฟรีอย่างตัวที่เห็นนะคะคือแว่นกันแดดแล้วก็ที่โกนขนมีเท่านี้นะคะแนะนำนะคะว่าให้ใช้เครื่องได้ 20-30 นาทีนะคะจากนั้นนี่ให้พักเครื่อง 1-2 ชั่วโมงแล้วก็ค่อยยิงเลเซอร์ใหม่อีกทีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทาเจลบริเวณที่เราจะใช้ IPL นะคะแล้วก็ใช้วิธีการโกนขนแล้วก็สามารถใช้งานยิง IPL ได้เลยจ้ะ ช่วยเรื่องอะไรนั่นเหรอก็คือช่วยให้เราแบบผิวใสขึ้นนะคะกำจัดขนที่เป็นต้นเหตุที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของเส้นขนใหม่นะคะให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าแบบมีผิวที่มันเนียนเรียบขึ้นเนาะเพราะผู้หญิงเราเนี่ยเวลาโกนขนออกไปแล้วก็แบบไม่อยากให้มันขึ้นอีกเร็วๆนะคะประมาณนั้นนะก็เลยแบบซื้อตัวเลเซอร์นี้มาเนี่ยนะคะก็อยากลองดูนะคะอันนี้ก็พอเปิดเครื่องมานะคะก็จะเห็นเลยว่ามันมีถึง 999,999 ช็อตนะคะวิธีเปิดก็คือกดค้างที่ตรงชี้เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็จะเปิดเครื่องเสร็จแล้วด้านหลังเนี่ยนะคะแล้วก็กดติ๊ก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 เนี่ยเพิ่มระดับได้จนถึง8ระดับนะคะ HR นี้เป็นระดับที่บอกนะคะถ้ากดด้านหน้ากดค้างก็จะเป็นการยิงแบบ auto shot นะคะก็คือทาบที่ผิวปุ๊บเขาก็จะยิงผึบผึบผึบให้เราเลยนะคะอันนี้มาลองที่แบบ หัว IPL หน้าใสนะคะพอดีเห็นคุณแฟนนะคะโกนขนหน้ามาแล้วโกนขนหนวดมาแล้วเราก็เลยจะมาลองยิงครั้งแรกให้เขาดูนะคะว่าเป็นยังไงเปิดเครื่องก่อนเลยนะคะหัว IPL หน้าใสจะเป็นสีแดงนะแล้วก็กดค้างตรงนี้นะคะแค่จะใช้แบบระบบแบบออโต้ดูนะคะแล้วก็ยิงครั้งแรกนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะสามารถยิงผิวหน้าเราได้เนี่ยอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเลยนะซ้ำแต่ละจุดเนี่ยไม่ควรเกิน 1-2 รอบต่อการทำ1ครั้งหลังอาบน้ำเสร็จโกนขนก็สามารถยิงได้เลยแผ่นแหน่มีสะดุ้งเล็กน้อยนะคะแต่ว่าประสบการณ์ที่ใช้เองมานะคะก็คือพอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเราจะรู้สึกว่าเครื่องมันจะร้อนหัวมันก็เลยร้อนไปด้วยแค่นั้นเองนะคะก็คือช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนผิวขาวใสขึ้นนะคะแล้วก็ริ้วรอยดูลดเลือนลงวิธีการใช้ก็คือสามารถแบบเราก็โกนขนของเราเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นหนวดเคราขนขาบิกินี่ใต้วงแขนนะคะแล้วก็ใช้ตัวเลเซอร์นะคะยิงทับเลยโดยที่ไม่ต้องใช้เจลอะไรต่างๆนะคะโอเคมาไวไปไวจบละฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ